สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มาพบกับน้องพิมพ์หัวใจอ่อนหวานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะให้มาโชว์หน้าสดแล้วก็มารีวิวของนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะบอกเครื่องแนะนำที่น้องพิมพ์เห็นว่าทำไมอยู่ใน TikTok น้องพิมพ์ขาวจัง อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะคะ อันนี้คือหน้าสดจริงๆ อันนี้คือไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์3อะไรเลยนะคะ คือหน้าสดจริงๆนะคะ แต่ถ้าหน้าแบบมีความขาวมากนะคะดำหน่อยนิดนึงก็ ใส่เอฟเฟกต์หนึ่งก็ได้นะคะ แต่บางครั้งก็ช่วงนี้ก็เลิกใส่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นตัวเองดำใช่ไหมเดี๋ยวจะ คือตอนนั้นตัวเองดำมาก คือทุกคนเห็นในคลิปใช่ไหมตอนนั้นที่อยู่ป.5 นะคะ เอ้ยไม่ใช่ตอนนั้นที่อยู่ป.1 ใช่ไหมคือดำมาก แต่ตอนนี้อยู่ป.3 นะคะ คือตอนนี้ดำมาก ตอนนั้นอะดำดำดำสุดๆ ไม่รู้อะตอนป.1 หรืออนุบาล3นะคะ ตอนอนุบาล2กับอนุบาล3หนูได้ทำคลิปน่าจะอนุบาล3นะคะ ตอนที่ดำๆนะคะ แล้วก็เลยมาหัดใช้เจ้าตัวนี้ตอนอนุบาลตอนป.1 นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอันนี้คือเจ้าแม่ประจำตัวเลยค่ะ ตัวนี้นี่ตัวนี้นะคะเจ้าแม่ประจำเลยค่ะทาก่อนนอนตอนกลางคืนนะคะ ส่วนตอนเช้านะคะก็ ทาอันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะคะ นี่เจ้านี่คือทาตอนเช้านะคะ แต่ก็มีการทาผสมกัน แต่ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ มีการทาผสมกันตอนกลางคืนส่วนตอนกลางคืนก็มีการทาผสมกันเหมือนตอนตัวนี้นะคะ แต่ช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ทาแล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้วก็รู้แล้วว่าหน้าตัวเองขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเอา อันนี้คือหนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะเนี่ย ไม่ได้เขียนคิ้วไม่ได้ทาปากอ่อนๆ คือหนูทาปากนิดนึงนะคะ แต่เป็นลิปมันออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาทาเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าแม่ประจำเราก่อนนะคะ เรามาทากันก่อนนะคะ อันนี้คือนางใสมาก อัน นี้จะบีบเยอะหน่อยก็น่าจะหมดเร็วนะคะ โอ้ยมีคนทักมานะคะ นี่นะคะเจ้าแม่ประจำเลย แล้วเราก็จะใส่น้อยๆนะคะ เยอะๆ อันนี้ใส่น้อยๆนะคะ อันนี้ก็เราก็ต้องใส่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นตอนของเช้านะคะ เพราะว่าจะชอบทาผสมกันไงแล้วมันก็จะดูขาวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแม้แต่ตรงนี้กันก่อนนะคะ แต่เราจะผสมกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นเนาะ ทาตรงนี้ด้วยนะคะ เราต้องผสมกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดูจากตรงหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ ข้างไหนขาวสุดคะข้างนี้กับข้างนี้นะคะ เราต้องผสมผสมนะคะ ห้ามลืมตานะคะ เวลาที่เราทาครีมตอนนี้นะครับ จะเป็นคนที่ชอบหลับตาแบบ <laughs> คือหลับตลอดเลยถ้าทาแบบเนี้ย แต่มันอาจจะดูไม่ขาวนะคะ อาจจะดูขาวนิดนึง แล้วก็อาจจะดูใสนะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าเราใสด้วย นะคะ แต่มันจะใสนิดนึงนะคะ มันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ ก็ต้องอาบอย่างนี้ก็ถูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทาลิปสติกกันก่อนนะคะแม่ทามาแล้วนะคะ แล้วก็จะบีบตอนเช้าใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบีบตอนเช้าใส่นิดนึงนะคะ ไม่ได้บีบหรอกก็แค่ทำอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีรอยออกมา แต่มันเป็นรอยใสๆนะคะ นิดนึง โอเค เราไปทาลิปสติกมาแล้วนะคะ ก็เหลือแค่เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย มาที่นี่ก็มีแอร์ มีทั้งพัดลมนะคะ นี่ เป็นของแบ็คพิงนะคะ มีคนส่งมาให้ อันนี้คือศิลปินวงย้อมแมวนะคะ
ไปแปรงฟันเลย
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าเต็มๆเลย เขาอ้วน แล้วเราก็มีอะไรมารีวิวให้ออกไป อ้าวออกไป
ไปแปรงฟันเลย
แบ่งแล้ว เรื่องมาก อย่าไปนั่ง มันจะพัง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เชฟ เชฟ แป๊บ ได้มาแล้วนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้สั่งจาก Lazada ก็ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย